ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังสรรค์รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ กล่าวถึงความคืบหน้าการติดตามตัวนายบินลิงวู บินลิงวูนี่เป็นนักธุรกิจชาวจีนนะคะ ที่พบข้อมูลว่าเป็นนายทุนให้กับบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ 10 ในการก่อสร้างอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่พังถล่มลงมา ล่าสุดร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิระบุว่า ในเรื่องของการติดตามตัวนายบินลิงวู เป็นกระบวนการในการสืบค้น ซึ่งกรณีฮั้วตึกสตงที่ DSI จะส่งสำนวนให้ปปช.มีความเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ด้วย เบื้องต้นคาดว่าจะใช้เวลาในการตามตัวไม่นานค่ะ โดยจะทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งขณะนี้ยังติดเรื่องของสำนวนคดีและกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการออกหมายจับ ส่วนกลุ่มผู้เกี่ยวข้องในคดีนอมินี คาดว่าจะมีการดำเนินคดีในล็อต 2 ด้วยแน่นอน เบื้องต้นได้แยกสำนวนคดีไว้แล้ว และพบว่ามีความเชื่อมโยงกับบริษัทที่ถูกกล่าวหาในล็อตแรก ซึ่งขณะนี้ได้รับไว้เป็นคดีพิเศษแล้ว โดยพบว่ามีบริษัทที่เกี่ยวข้อง 16 บริษัท และในจำนวน 16 บริษัทนี้นะคะ มี 4 บริษัทที่เป็นบริษัทหลัก ซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ